โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character กันดั้มกันนะครับผม ในครั้งนี้เนี่ยเรามาอยู่กับตัวของ Musha Gundam กันดีกว่า Musha Gundam เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในกันดั้มที่ทำให้โปรเจกต์ SD Gundam เนี่ยอยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับเขาคือผู้บุกเบิกอย่างแท้ทรู เพราะว่าถ้าไม่มีไอ้หมอนี่นี่ตระกูล SD น่าจะอยู่ไม่ยาวถึงขนาดนี้ แนวคิดการเอากันดั้มมาย่อส่วนให้กลายเป็น SD เนี่ยมันก็เริ่มมาตั้งแต่ในปี 1985 ซึ่งมีจุดมุ่งหมายก็คือขายเด็กโดยเฉพาะเลยครับ แต่ว่าในช่วงปี 1985 เนี่ย SD Gundam มันไม่ได้บูมมากถึงขนาดนั้นนะครับ มันมาเริ่มบูมจริงๆจังๆเนี่ยในปี 1987 ที่ได้มีการทำมังงะของอิตา Musha Gundam นี่ออกมานั่นเองครับ แต่ว่าก่อนจะเป็น SD Gundam เนี่ย Musha Gundam เขาเป็นกันดั้มตัวโตมาก่อนนะครับ โดยเจ้าตัวเนี่ยได้อยู่ในตัวของมังงะเรื่องหนึ่งนั่นก็คือพาโมเคียวชิโร่ของนิตยสารคอมิกบอลบอลปี 1985 ครับ ตัวของ Musha Gundam เนี่ยได้ไปโผล่ในเรื่องนี้ ซึ่งตัวของมังงะพาโมเคียวชิโร่เนี่ยมันก็คือ Build Fighter ยุคก่อนกาลนั่นเองครับ คือการเอาพราโมเนี่ยมาตีกันในสมัยก่อนที่จะเป็นกันดั้ม Build Fighter ที่เราเห็นในปัจจุบัน โดยตัวละครหลักพระเอกของเนื้อเรื่องเนี่ยได้นำโมขนาด 1:144 มาทำการดัดแปลงให้สวมชุดเกราะซามูไรลงไปครับ จุดนี้เนี่ยจะเป็นการอ้างอิงถึงต้นฉบับดั้งเดิมดีไซน์ของกันดั้มเว้ย ดีไซน์ของกันดั้มดั้งเดิมนะครับมีที่มามาจากซามูไรของญี่ปุ่นนี่แหละ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยตัวของการ์ตูนในยุคสมัยนั้นนะครับมันจะมีการ์ตูนหุ่นยนต์อยู่ 3 เรื่อง ซึ่ง 3 เรื่องนี้เนี่ยเอาดีไซน์นักรบซามูไรของญี่ปุ่นมาเป็นต้นแบบทั้งหมด แล้ว1ใน 3 เรื่องนั้นก็คือกันดั้มนี่เอง พระเอกของเนื้อเรื่องก็ได้นำกันดั้มนะครับมาทำการดัดแปลงให้สวมชุดเกราะซามูไรเป็นการอ้างอิงเคารพต้นฉบับดีไซน์ดั้งเดิมของกันดั้มแต่ว่ากันดั้มที่เขาเอามาดัดแปลงนะครับคือกันดั้ม Mark II นะครับไม่ใช่กันดั้มปู่นะครับในจุดนี้เนี่ยมันมีความเข้าใจผิดกันมาตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีความเข้าใจผิดกันอยู่ว่าตัวของ Musha Gundam นั้นมาจากกันดั้มปู่ไม่ใช่กันดั้มปู่นะครับมันคือกันดั้ม Mark II ครับผมสาเหตุที่มีความเข้าใจผิดใหญ่ๆเลยมันมาจาก 2 อย่างครับ อย่างแรกเลยเนี่ยตัวดีไซน์มันเหมือนกันดั้มปู่มากกว่า Mark II อย่างที่ 2 ก็คือหลังจากที่ตัว Musha Gundam ได้ออกมาแล้วเนี่ยหลังจากนั้นมันมี Musha Gundam Mark II ปรากฏตัวตามมาครับพอมีคำว่า Musha Gundam Mark II คนมันก็เลยเข้าใจผิดว่า Musha Gundam ตัวแรกมันคือกันดั้มปู่นั่นเอง Musha Gundam มันคือ Mark II สีขาวของเอลโก้ส่วน Musha Mark II มันก็คือ Mark II ของทีทานครับพระเอกของเนื้อเรื่องที่สร้าง Musha Gundam ขึ้นมาก็ได้ใช้ตัวนี้ในการต่อสู้กับศัตรูของเจ้าตัว ซึ่งนั่นจะเป็นบทของพาโมเคียชิโร่ในปี 1985 หลังจากนั้นครับก็ได้มีการนำตัวของมุชากันดั้มเนี่ยมาทำเป็นขนาด SD ซึ่งปรากฏตัวครั้งแรกในปี 1987 ในมังงะใหม่ที่เป็นจุดบุกเบิกให้กับมุชากันดั้มและจักรวาล SD ได้ยิงยาวจนถึงปัจจุบันนั่นก็คือ SD เซนโกคุนั่นเองครับเป็นโลกของ SD กันดั้มที่ในโลกนี้เนี่ยตัวของกันดั้มและ Mobile Suit ต่างๆก็เป็นสิ่งมีชีวิตไม่แตกต่างอะไรกับมนุษย์แค่รูปร่างเจ้าตัวเป็นกันดั้มเท่านั้นเองก็คิดซะว่าเหมือนกับใน anime กันดั้มขนาด SD อื่นๆยกตัวอย่างก็กันดั้มฟอร์สกับกันดั้มสามก๊ก setting คล้ายๆกันครับในโลกที่ตัวของหุ่นยนต์กันดั้มเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตจุดเริ่มต้นมันก็มาจากอีตัว SD เซนโกคุนี่แหละครับโลกของ SD เซนโกคุก็ตามชื่อเลยมันจะอยู่ในยุคเซนโกคุสงครามญี่ปุ่นนะครับโดยในตัวของเนื้อเรื่องนั้นจะเริ่มเล่ามาจากตัวของมุชากันดั้มมุชากันดั้มจะเป็นเด็กที่เกิดมาจากครอบครัวชาวนาแต่ว่าแท้จริงแล้วตัวของเขานั้นเป็นลูกชายแท้ๆของโชกุนกันดั้มครับซึ่งโชกุนเนี่ยได้ทำการปิดบังตัวตนของเขาและส่งเขาเนี่ยไปอยู่กับครอบครัวชาวนายุคเซนโกคุก็งี้แหละต้องปิดบังตัวตนของลูกโชกุนไว้ก่อนครับซึ่งตัวละครหลักมุชากันดั้มเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องราวนี้เลยเขาที่ถูกเลี้ยงดูแบบติดดินมีใจเอื้ออารีต่อผู้อื่นและเป็นที่รักของผู้คนมากมายครับตอนที่เขาเนี่ยเข้าสู่วิถีซามูไรเขาได้กลายเป็นนักรบซามูไรที่เก่งที่สุดในบรรดาทุกคนที่มีการปรากฏตัวมาแล้วในเรื่องเนี่ยมันจะมีซามูไรทั้ง7ครับซึ่งตัวของมุชากันดั้มเป็นหนึ่งในซามูไรทั้ง7และเป็นซามูไรที่เก่งที่สุดจิตใจดีรักความยุติธรรมเป็นที่รักของผู้คนอีกทั้งยังเก่งอีกด้วยเรียกได้ว่า perfect อ่ะเป็นคนที่เหมือนจะไม่มีจุดอ่อนเลยแต่มันมีว่ะมุชากันดั้มมีจุดอ่อนอันใหญ่หลวงอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนที่แพ้ยานพาหนะในการเดินทางก็คือเจ้าตัวเนี่ยขี่ม้าขี่มังกรขี่นกขี่รถขี่อะไรพวกนี้ไม่ได้เลยถ้าขี่ขึ้นมาเนี่ยมีหวังเมารถครับทำให้ไม่สามารถที่จะใช้ยานพาหนะพวกนี้ได้ในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยหลายๆคนมันจะมีสัตว์ประจำตัวเว้ยมุชามันจะไม่มีนะครับเพราะมีไปมันก็ขี่ไม่ได้อาวุธของมุชากันดั้มจะมีอยู่ทั้งหมด4อย่างครับอย่างแรกคือ shotgun อย่างที่2คาตานะอย่างที่3นางิงาตะอย่างที่4คือหอกครับมีทั้งหมด4อย่างแต่ว่ามันจะมีอยู่ใน SD Gundam บางเวอร์ชันนะครับที่ตัวของมุชากันดั้มเนี่ยมันพก funnel มาด้วยโดย funnel ของมันเนี่ยจะเป็นรูปร่างน้ำเต้าครับมันใช้น้ำเต้าเป็น funnel ได้ในตัวของมุชาเนี่ยยังสามารถใช้อาวุธได้อีกมากมายเลยนะครับเจ้าตัวเนี่ยเรียกได้ว่าเกิดมาเป็นนักรบอย่างแท้จริงอ่ะหยิบอาวุธอะไรมาใช้ก็ได้ครับแค่ว่าอาวุธ base พื้นฐานของเจ้าตัวเนี่ยมีเพียงแค่4อย่างเท่านั้นเองหลังจากที่มุชากันดั้มฝ่าฟันอะไรมามากมายในการปกป้องญี่ปุ่นตัวของเขาก็ได้พบกับพ่อและพ่อของเขาเนี่ยก็ได้แต่งตั้งเลยครับว่าให้แกเนี่ยเป็นแม่ทัพใหญ่แห่งกองทัพโชกุนแล้วก็แต่งตั้งให้เจ้าตัวเนี่ยกลายเป็นโชกุนรุ่นที่3นะครับซึ่งในตอนที่มุชากันดั้มกลายเป็นโชกุนรุ่นที่3เนี่ยเจ้าตัวเปลี่ยนเกราะอุปกรณ์สวมใส่ใหม่นะครับให้กลายเป็นสีขาวตามรูปนี้เลยไอชุดเกราะนี้มันบินได้นะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ได้ใช้บินเลยก็อย่างที่บอกว่ามันเมา ร่างนี้จะถูกเรียกว่าโชกุนรุ่นที่ 3 จะมีอาวุธอยู่เพียง 3 อย่างนะครับ อย่างแรกคือดาบคาตานะเจ้าตัว 1 เล่ม อย่างที่ 2 ปืนใหญ่แคนนอนอยู่ที่ด้านหลัง 2 กระบอก และอย่างที่ 3 คือพัดครับ พัดตัวนี้สามารถที่จะเปลี่ยนโหมดให้กลายเป็นดาบได้ด้วย ในกรณีที่ไม่ได้สวมชุดเกราะตัวอุปกรณ์ก็จะอยู่ในร่างนกนะครับจัดว่าเป็นสัตว์พาหนะประจำตัวได้อยู่ แต่เจ้าตัวมันไม่ได้ใช้ไง มันก็เลยกลายว่าตามตัวของเนื้อเรื่องเนี่ย เจ้าตัวจะไม่มีสัตว์พาหนะประจำตัวอย่างเป็นทางการ อ้อใช่ลืมพูดไปมุชากันดั้มมีลูกพี่ลูกน้องด้วยนะครับ โดยลูกพี่ลูกน้องของเขาเนี่ยชื่อว่าอนมิสึเป็นนินจา หลังจากที่มังงะ SD เซนโกคุได้เผยแพร่ออกไปครับ เรียกได้ว่าโอ้โหดังถล่มทลาย มีแต่คนชอบ SD กันดั้มบานเบอะเลย มีแต่คนชมชอบจนทำให้เกิดผลงานต่างๆ นานาออกมามากมายครับ ที่เป็นผลงานต่อจากนั้น หรือว่าผลงานเรื่องใหม่ที่เป็น SD ไปเลย ยกตัวอย่างเช่น มุชะเซนกิ มุชะเจเนเรชั่น SD กันดั้มต่างๆ ผลงานออกมาไม่หยุดมังงะ anime เกมโผล่มากันบานเบอะเลยครับในช่วงระยะเวลานั้น ซึ่งกลายเป็นว่าตัวของมุชะกันดั้มเนี่ยกลายเป็น iconic ประจำซีรีส์ SD ไปแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีกันดั้มที่อยู่ในทรงเซนโกคุหรือว่าทรงซามูไรมานะครับ จะถูกเรียกรวมๆว่าเป็นมุชะซีรีส์หมดเลย จากการที่มุชะกันดั้มมันโด่งดังมาจากที่เจ้าตัวเนี่ยเป็นขนาด SD นะครับ เลยมีการยิงยาวให้เจ้าตัวเนี่ยอยู่ในขนาด SD ไปเลยไม่ต้องมาเปลี่ยนแล้ว แต่ทว่าในปี 2007 ครับ คนทำโมอีกแล้ว นั่นก็คือคาโตกิคาจิเมะคนทำโมเวอร์ชันคาเนี่ยอยากจะออกแบบตัวของมุชะกันดั้มให้มาเป็นดีไซน์ของเจ้าตัวเอง เจ้าตัวได้ออกแบบมุชะกันดั้มให้กลายเป็นขนาด Real Type ก็คือเป็นขนาดเท่ากับ Mobile Suit ตามปกตินั่นเองครับ ตัวของมุชะกันดั้มเนี่ยก็เลยได้ถูกดีไซน์ใหม่ขึ้นมา แล้วเปลี่ยนชื่อกลายเป็นชินมุชะกันดั้มอาวุธอุปกรณ์พื้นฐานทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมครับ อย่างที่บอกมันเป็นแค่การดีไซน์ใหม่เท่านั้น ซึ่งตัวของเวอร์ชันชินเนี่ยก็ได้มีการออกพราโมของคาโตกิฮาจิเมะแล้วก็มีการไปปรากฏตัวในเกม เกมที่ไปปรากฏตัวก็คือกันดั้มมูโซหรือว่าอังกฤษก็คือ Dynasty Warrior Gundam นั่นเองครับ เจ้าตัวได้มีการมาโผล่ในเกมนั้น แต่ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้ใช้ชื่อชินมุชะกันดั้มจะใช้ชื่อมุชะกันดั้มเฉยๆครับ แล้วจากการที่เกมเนี่ยมันเป็นขนาด Real Type นะครับ ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนเนื้อหาของเจ้าตัวไปนิดหน่อย โดยมุชากันดั้มนั้นจะเป็นกันดั้มที่มีชีวิตจิตใจของตัวเองนะครับ สามารถขับเคลื่อนได้โดยที่ไม่มีนักบิน จุดมุ่งหมายในการเดินทางของเจ้าตัวไม่ใช่วิถีซามูไรแต่เป็นวิถีที่จะหานักบินที่เหมาะสมในการขับตัวเอง เพื่อจะดึงประสิทธิภาพของตัวเองออกมาได้ในระดับสูงสุด หลังจากนั้นอีกเวอร์ชัน Real Type ก็ไปโผล่ไป anime ครับ ก็คือในภาค Build Fighter โผล่เป็นบอสตัวหนึ่งเท่านั้น โอเค anime HIME ครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้า สวัสดีครับผม
But still my heart won't stop. Why is that, I wonder? This silence, this distance, I just wanna be closer to you.